ชิบตาเอง
ทำอะไรครับคนดีคนเก่งขออยู่สงบสงบบ้างเหอะเบื่อไหมครับสุดหล่อเอ้ยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เบื่อหรอกนะฮัลโหลฮัลโหลติ๊งตองติ๊งตอง
โอ้ยแต่ตอนนี้สักกระเบื่อแล้วเว้ย
มิก้ามา entertain จะได้ไม่เบื่อไง
จิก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 
เอ้ยนุชมีกริ๊ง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 ช่วยจัดการให้มิก้าหน่อยได้ไหมเนี่ย Stay with me
โอ้ย ชิบชิบ ชิบเออชิบ
มาโยนากาโนโด
เอ้ย
ตาราคิ
ตะตะตะ
ริงกิงกิงริงกิงกังบางทีก็อยากจะเหงากับเขาบ้าง
นี่แน่
โอ้ยเต็มบ้องหูคนผีบ้าผีทะเล
รำคาญจุงเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดจาไม่ดีเลยอะเฮ้ยนุชมีสวยหาเพื่อนเล่นให้ไอ้มิกาหน่อยได้ไหมเนี่ย
อืม ได้สิมีสเปคไหม
เออถ้าได้ขาวๆอวบๆก็ดีนะไอ
ชิบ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 มาเล่นกันพี่โชบา
นี่แน่
กัดกอดนะ
โถ
สี ปั๊บแปะ ปั๊บปั๊บแปะ
เออได้แต่มือลอยคิดถึงชีวิตที่สงบสุข
เฮ้ยอยู่กับน้องมิวเชคทั้งวันเลยอะไหนดมดูหน่อยซิมีอะไรดี ดูสภาพยับยับชิบชิบ